มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจัดสัมมนาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการครั้งที่ 6 โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งมีธีมงานที่ว่า เท่าเทียมสร้างสรรค์สู่สังคมเป็นสุขร่วมกัน โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตร่วมเปิดงานอีกด้วย ไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
สิ่งที่เราดำเนินการนะครับ โดยเฉพาะทางด้านการศึกษาทางด้านคนพิการนะครับ ในปี 2512 ครับ ทางสวนดุสิตเองได้มีโอกาสนะครับเปิดการศึกษาโดยเฉพาะเริ่มแรกนะครับ เป็นนักเรียนเรียนร่วมนะครับ ตอนนั้นเป็นความบกพร่องทางการได้ยิน จนปี 2539 ครับ เราได้มีการเปิดหลักสูตรทางด้านปริญญาตรีนะครับ ทางหลักสูตรทางด้าน การศึกษาพิเศษขึ้นมา เพราะฉะนั้นนอกจากเราดำเนินการในส่วนนี้แล้ว เราได้มีการจัดตั้งศูนย์นะครับ เราเรียกว่า ศูนย์บริการนักศึกษานะครับพิการเรียนร่วม เพื่อให้นักศึกษานะครับในส่วนคนพิการในส่วนนี้นะครับ เรียนร่วมกับนักศึกษาในภาคปกติได้อย่างเท่าเทียมและมีความสุข เพราะฉะนั้นถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่สวนดุสิตได้มีโอกาสร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติหรือพก.ในการจัดครั้งนี้
หลังจากไปดูพิธีเปิดงานกันไปแล้ว ภายในงานยังมีการแสดงจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรีอีกด้วย แต่ว่าน้องๆจะมาแสดงอะไรให้เราได้ดูกันนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับงานในครั้งนี้ถือเป็นงานสัมมนาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการเลยทีเดียว เราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้กันค่ะ
เรามองว่าเราทำงานด้านคนพิการต้องมีมาตรฐานความเชื่อถือนะคะและความถูกต้องแม่นยำดังนั้นการสัมมนาทางวิชาการตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของ การเอาวิชาการมาคุยกันนะคะเอาผลการวิจัยนะคะหรือตัวเลขสถิติที่เรามีที่มาที่ไปที่สามารถอ้างอิงได้ นะคะดังนั้นผลงานทางวิชาการตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้องค์กรด้านคนพิการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคราชการหรือภาคเอกชนเนี่ยสามารถเอาข้อมูลนะคะหรือวิชาการตรงนี้เนี่ยเพื่อไปใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์คนพิการ แล้วก็ไปวางแผนสำหรับการปฏิบัติงานในอนาคตได้นะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเราจะมีมาตรฐานที่ชัดเจนในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
สังคมไทยในปัจจุบันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างมาก โดยเฉพาะคนพิการ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว คนพิการส่วนใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ เท่าเทียมกับคนปกติ ก็สามารถทำงานและดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป หากเรามีความเท่าเทียมกันในสังคม คนพิการและคนปกติก็สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขได้ค่ะ